มวยไทย everybody knows everyone and everywhere ความเป็นไทยที่ everybody ผมครูดินวิทวัตคาสมที่จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเรียนมวยไทยพร้อมกับเหล่าแขกรับเชิญขอเชิญไปพบกับมวยไทยนี่คือความยิ่งใหญ่ Everybody can do it like Sanchai MFA มวยไทยคลิปมวยไทยที่ใครๆก็ทำได้มีการให้ความรู้มีการสอนมวยไทยตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนขั้นสูงเลยนะครับ E aí,